หนึ่งสองสามเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอ โครงงานเรื่องเปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชรด้วยเทคนิคเดคูพาจ
ผมชื่อเด็กชายเสียพงษ์กองศรีมากำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีสองทับสองครับ
หนูชื่อเด็กหญิงปริกาเกษียณกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนินุชดอกจันกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา
พวกเรา
สังกัดเทศบาลตำบลเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ขอเชิญท่านคณะกรรมการรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ความเป็นมา ต้นกระบองเพชรเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อดีมากมาย เช่นทำให้อายุยืน ช่วยป้องกันศัตรู พวกหนูมีความชื่นชอบความเท่และความน่าหลงใหลของต้นกระบองเพชร จึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำเปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชร แต่ทำให้ดูแปลกตา ด้วยเทคนิคเดคูพาจสามารถนำมาเป็นของขวัญหรือของชำร่วยได้อีกด้วย จึงกลายมาเป็นที่มาของโครงงานเปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชรด้วยเทคนิคเดคูพาจ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อสร้างสรรค์เปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชรด้วยเทคนิคเดคูพาจ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มเป้าหมายที่มีต่อเปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชรด้วยเทคนิคเดคูพาจ
ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ศึกษากระบวนการผลิตเปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชรสามรูปแบบ ตัวแปรตามสำรวจความพึงพอใจของผู้เชี่ยวชาญที่มีต่อเปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชรด้วยเทคนิคเดคูพาจ
มองกรรมการ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เป็นแนวทางในการทำเปเปอร์มาเช่ต้นกระบองเพชรด้วยเทคนิคเดคูพาจ สอง สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์จากกระดาษ
วิธีดำเนินการศึกษา พวกหนูได้ศึกษาวิธีนำพิมพ์เยื่อกระดาษจากอินเทอร์เน็ตสามสูตร สูตรที่หนึ่งใช้
หนูหยิบมาทีละสูตรลูก หนูไม่หยิบมาหลายๆสูตร
สูตรที่หนึ่งใช้แป้งสาลีหนึ่งถ้วยผสมกับเยื่อกระดาษครึ่งถ้วยกาวใสหนึ่งถ้วย
ไม่หมุนขนาดนั้นลูก
สูตรที่สองใช้แป้งข้าวโพดหนึ่งถ้วยผสมกับเยื่อกระดาษครึ่งถ้วยกาวใสหนึ่งถ้วย
ครูครูทำให้ดูหนูไม่ดูเห็นไหม มันก็เลยเป็นแบบนี้เนี่ย
สูตรที่สามใช้เยื่อกระดาษทิชชู่หนึ่งถ้วยกาวใสครึ่งถ้วยน้ำมันมะกอกสองช้อนชา
เอาใหม่สิหนูหนูแค่เอาเอาวางไว้ หนูยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หนูแค่ถอยหลังไปริมนู้น ไม่หมุนค่ะ ไม่หมุน ถอยหลัง ถอยหลังเอียงข้าง โอ้ยคอยบอกก็สีโทนนใช่ได้ยังนี่ ถอยหลัง ถอยหลังถอยถอยหลังหนึ่งก้าวไปทางนู้นเยื้องถอยหลังเยื้องไปเยื้อง โอ้ยเขาเจ้าเข้าใจว่าเยื้องหรือเจ้าเข้าใจว่าหันหลังอยู่นี่ เอาถอยถอยไปทางนู้น หันหน้ามาหาเวสเฟชชี่ เออขยับไปให้มันเห็นถุงอันนั้นสามถุง ขยับไป เด้อนั่นละระบอกกรรมการมองหากรรมการตลอดเวลา ระบอกกรรมการว่า เออสูตรที่หนึ่งไปยังไง อ้าวลองซิวิธี วิธีศึกษาขยับไปเลยอ่ะ บุ๋ยสั้นหนา